มาให้ได้ชมกัน ในการตกแต่งว่าคันนี้เขากำลังจะแต่งอะไร แต่ผมเห็นแล้วล่ะว่าเขาถอดท่ออยู่ ไม่แน่ใจว่ากำลังจะเปลี่ยนท่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยครับ นี่ไง มาเจอครับ
ของแรงของแรง
คน เจอคนนี้อยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ
<laughs>
นี่เขาบอกเขาหลามด้วยเหรอเนี่ยหนองมนด้วยเปล่า
ใช่ Slip On ตัวนี้ของดรแจ็คคิว and Mr. Hardy
เฮ้ย ใส่กับเนี่ยนะแพนอเมริกาเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ST เนี่ยนะ
ถูกต้อง ก็ท่อที่ใครๆก็รู้กันว่าแบรนด์นี้เขาทำเป็น butterfly อยู่ข้างใน สามารถเปิดปิด ได้ เปิดปิดเสียงได้
อ๋อ
ก็คือจะลดเสียงให้เงียบ หรือจะเพิ่มเสียงให้ดัง ไม่ใช่เพิ่มเสียงสิ เปิดเสียงให้ดังกับปิดเสียงเพื่อที่จะให้ความเงียบ
แล้วแต่สถานการณ์ที่เราขับรถไปเจอ
ถูกต้อง ถูกต้อง เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะราคาสูง แล้วก็ ตัวที่ติดตั้งในตัว Pan America เนี่ย ยังเห็นในประเทศไทยน้อยอยู่เหมือนกัน
แต่เราเองอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
อ๋อใช่ใช่ยังไม่เคยเห็น
ผมเองยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
หุ้ยมีใบประกาศนียบัตรด้วยเหรอไม่ใช่
ใช่ เป็น Quality Card จริงๆ แล้วแบรนด์เนี่ยเราต้องบอกว่าที่ราคาสูงอ่ะเขาค่อนข้างที่จะ ควบคุมในเรื่อง warranty 4 ปี แล้วก็ใน Quality Check ต่างๆอ่ะคือ ค่อนข้างที่จะควบคุม
เข้มงวดใน policy ของเขา
มาก เข้มงวดมาก เขาแบ่งเป็น section ในการทำงานเลย อันนี้เป็น section ของassembly อันนี้เป็น section ของ electrical กับ section สุดท้ายในการก่อนที่จะส่งมาถึงมือลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญคือเขามี owner card ตัวนี้ นี่ owner card ก็จะแถมมาให้ของแท้ต้องมี ใครซื้อท่อแบรนด์เนี้ยจะต้องมี owner card เป็นของตัวเอง
โหสามารถสแกนเข้าไปดูรายละเอียด
ถูกต้อง แล้วก็มันเขาบอกอยู่แล้ว
ต่างได้เลย
warranty 4 year warranty
อ๋อ
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ที่ ราคาสูง แล้วก็เขาใช้กล่องควบคุมเป็น ของตัวเองเลย จะ
อุ้ย
เป็นการควบคุมก็คือสามารถเปิดปิดได้ สั่งเปิดปิดได้ แล้วก็มาพร้อมกับ
ดูพรีเมียมสุดเลยอ่ะ
คอ โอ้ สวย เราชอบ เราดูด้านในสิ นะ แบบเราชอบการ milling CNC ของเขา
เอองานดีจัดเลยอ่ะ
ค่อนข้างสวยใช่ งานคาร์บอนไฟเบอร์ ถือว่าโอเคเลย
นี่ก็คือไอตัว
ตัววาล์วตัวนี้ก็จะไปต่อใช่จะไปต่อกับ
เปิดปิดวาล์ว
มาแผงควบคุมวงจรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็เดี๋ยวรอชม
เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
ว่า เสียงจะเป็นยังไง
โอเค